เออวิดีโอวิดีโอ วิดีโอครับวิดีโอ
ว้าวนึกว่าไผ่
ยอด ยอดครับ
ไทยพยืนเรานี่เองนะครับ
ครับ
มาอย่างเหมือนมาอย่าง
วันนี้มา พาทีมงานมา ฟ้อนที่ลานวัฒนธรรมครับของพระเยนมิ่งมงคลพร้อมกับท่าน อ่า ปลัดนิ่มนวล
ชุดสีไหน
อันนี้สีสีส้มเนี่ย
สีส้มนี่บ่
อันนี้คือพระเยนมิ่งมงคลครับ
ครับปรบมือให้การแสดงชุดภูผาม่านราชันด้วยนะครับ ครับผมก็
ลำดับถัดไปนะครับ
ลำดับถัดไปนะครับก็จะเป็นการแสดงในชื่อชุดการแสดงหลงมนคนสีซอสาวเข็นฝ้ายซึ่งในวันนี้นะครับก็ได้รับการสนับสนุนโดยท่านร้อยตำรวจเอกพรบดินทร์รถน้อยนายกเทศมนตรีตำบลพระยืนมิ่งมงคลและอำนวยการแสดงโดยท่านสรัญพาจันทร์นายอำเภอพระยืนขอให้ทุกท่านปรบมือให้กับการแสดงชุดนี้ด้วยครับ
มนต์เสียงสอนอีสีเสียงเศร้า กล่อมคนเหงาฟังครั้งใดใจคิดถึง หนุ่มใดหนอส่งเสียงโซมาเคล้า คลึง ใครคนหนึ่งเฝ้าหลงมนต์ คนสี ซอ อีละอีอ่อนอ มนต์เสียงซอละเมื่อได้ฟังยามใด ออดอ่อน ยงซอบาดใจ จักแฟนผู้ใดเป็นสีส่งตามลม อยากเด้และอยากมาเห็นหน้า คนคอยเขาท่าอยากเห็นหนุ่มตากลม แววแต่เสียงไอซีซอปากลม แววแต่เสียงไอซีซอปากลม อยากพออยากชมและคือสิเป็นบุญตา คนคอยท่าเขาลงบนเวทีคนคอยท่าเขาลงบนเวทีคือเห็นว่าไอ้มือนี้ต้องต่อไอ้สูงมาเหมือนกับว่าโดนหน้าจังงังยังมาเป็นผู้ลงห่วงน้ำแรงเต่าสาวหลายบ้านก็คือกันเนาะพี่สาวหลายบ้านก็คือกันเนาะพี่สองคุณสองพี่ถ้าซอไอ้บ่ดัง หรือหาตั้งใจเขียนให้หันยานบ่เป็นอันกินห่วงน้ำซออาย มนต์มัดใจละอ่อนอี อ่อน เป็นตาอ่อนสอนละอ่อนอีอ่อนอี สักสายลายหาวแทบพี่ สักสายลายหาวแทบพี่จังแม่นอายสีหวานดีแท้นอ ซอเอ้ยน้องลงมนต์เสียงเจ้า อยากได้อยากเอามาเป็นเจ้าของแท้ละน้อง เอาคนสีมาเป็นเคยอีพอ เอาคนสีมาเป็นเคยอีพอ มาไว้อ่อนอ่อละสีซอ นอน เสียงสะอ่อนยามนอนยามนั่งเสียงสะอ่อนยามนอนยามนั่งมาเป็นบ้าคลั่งบัดยามไอบ่สีเป้าแม่พี่สีทรงตามลมเป้าแม่พี่สีทรงตามลมสมหัวใจคนรอเสียงซอเสียงซึม ส่งสอ เสียงซึม สาวเข็นไปสาวเข็นไปตำแพ้ลอยแพ้การสาวเข็นไปก็ตำแพ้ลอยแพ้การละตำงูเข้าบ้านละคอยอายไว้มาคันไอายกาละมาแวมาหาคันไอายกาละมาแวมาหาพาแพ้ว่าคืองามใส่มือเราฝากตอนฝากตอนเอ้ยฝากตอนฝากตอนเอ้ยฝากตอน สูงเกินคนละต้องพาเดินเบิ่มเบิ่มสูงเกินคนละต้องพาเดินเบิ่มเบิ่มเจ้าผู้สูงเกินคนละเกินอายแต่ไกลเข้ามาใกล้ละนี้ไปตามตามพระคุณค่าได้สามโตอายไม่มา ยาซา ยาซาเปล่าแม่คนหามีคนคอยติดตามแม่บ่รอนะวันนี้บ่รอนะวันนี้วันนี้วันนี้ มีแฟนแล้วหรือยังแฟนเป่ามีแฟนแล้วหรือยังแฟนเป่าเสียงคนสาวเบาจริงแค่ทำใด ยับเข้าใกล้ เข้าใกล้ละห้องไก่คนคุณสูงที่ไกลนังไกล หูสงสองอยากเติมเพิ่มเริ่มต่อยาวไปออกมาในใจแบบนี้นะเด้ออายเด้ออายผู้เด้ออายเด้ออายผู้เด้ออาย สาวเข็นไปสาวเข็นไปตำแพ้ลอยแพ้การสาวเข็นไปก็ตำแพ้ลอยแพ้การละตำงูเข้าบ้านละคอยอายไม่มาคันไอายกาละมาแวมาหาคันไอายกาละมาแวมาหาพาแพ้ว่าผืนงามใส่มือเราฝากตอนฝากตอนเอ้ยฝากตอนฝากตอนเอ้ยฝากตอน สูงเกินคนละทองพระดงเบิ่มเบิ่มสูงเกินคนละทองพระดงเบิ่มเบิ่มเจ้าผู้สูงเกินคนละเกินอายแต่ไกลเข้ามาใกล้ละนี้ไปตามตามพระคุณค่าได้สามโตอายไม่มาแล้วอย่าซา อย่าซาเปล่าแม่คนงามมีคนคอยติดตามแม่บ่รอนะวันนี้บ่รอนะวันนี้วันนี้วันนี้ มีแฟนแล้วหรือยังแฟนเบามีแฟนแล้วหรือยังแฟนเบาใส่คนสาวจริงแค่ทำใจ เขาไก่ เขาไก่ละห้องไก่กุนกุนสูงเสียงไอดังไกลบุญอยู่ส่งเสริมอยากเติมเพิ่มเพิ่มต่อยาวไปออกมาในใจแม่นลีนะเด้ออายเด้ออายผู้เด้ออายเด้ออายผู้เด้ออาย สาวเข็นฝ่ายสาวเข็นฝ่ายตักให้ลอยแพ้การสาวเข็นฝ่ายก็ตักให้ลอยแพ้การละจมูกโตบานละคอยไอไปมาคันไอกาละมาแวมาหาคันไอกาละมาแวมาหาผ้าแพรว่าผืนงามใส่เมื่อฝากตอนฝากตอนเอ้ยฝากตอนฝากตอนเอ้ยฝากตอน
ครับสวัสดีกับการแสดงชุดหลงมนต์แค่หลงมนต์คนสีซอสาวเข็นฝ้ายด้วยนะครับ
ของอำเภอพระยืนนะครับลำดับถัดไปนะครับ ขอเชิญ ผู้ฝึกสอนนะครับคณะทีมงานสตาฟร่วมถ่ายภาพนะครับ ร่วมกับคณะนักแสดงด้วยนะครับ
ครับผมก็ขอเรียนเชิญด้วยนะครับ
ขอกราบเรียนเชิญท่านนายอำเภอนะครับ
ครับผมก็ขอเรียนเชิญนะครับท่านนายอำเภอนะครับท่านสรันพานจันทร์แล้วก็ขออนุญาตเรียนเชิญนะครับท่านนายกพรประดินรถน้อยนะครับนายกเทศมนตรีตำบลพระยืนมิ่งมงคลนะครับรวมทั้งคณะผู้ฝึกสอนนะครับผู้
หนาไปทั้งแสงไปเด้อ
ครับ
อำนวยการแสดง ในชุดการแสดงหลงมนต์คนสีซอและการแสดงสาวเข็นฝ้ายนะครับร่วมถ่ายภาพเป็นที่ระลึก
ครับ
ในการแสดงครั้งนี้นะครับ
ครับผมก็จบลงไปแล้วนะครับของอำเภอพระยืนนะครับลำดับถัดไปนะครับก็ จะเป็นคิวการแสดงพิเศษนะครับจากอำเภอเมืองขอนแก่นนะครับก็ขอให้
ขยับมาทางนี้ครับ มันบกเกิงกัน
คณะนักแสดงนะครับเตรียมความพร้อมด้านข้างเวทีได้เลยนะครับ
ครับผมสำหรับการแสดงชุดต่อไปนะครับก็มาจากอำเภอเมืองขอนแก่นนั่นเองนะครับซึ่งการแสดงชุดนี้ก็เป็นการแสดงพิเศษนะครับที่ได้มาเพิ่มเติมกันในลานแสดงวัฒนธรรมกลางในวันนี้นะครับ ซึ่งเป็นการแสดงในชื่อชุดฝรั่งออนซอนอีสานเดอร์นะครับ จากโรงเรียนบ้านดอนบมเทศบาลตำบลเมืองเก่าซึ่งการแสดงชุดนี้นะครับก็ได้รับการสนับสนุนโดยท่านนายก โกเมศทีฆธนานนท์นายกเทศมนตรีตำบลเมืองเก่าและท่านรำพามาศทีฆธนานนท์รองนายกเทศมนตรีตำบลเมืองเก่าซึ่งก็อำนวยการแสดงนะครับโดยท่านนายอำเภอท่านประจวบรักแพทย์ซึ่งการแสดงชุดที่จะมาถึงนะครับของอำเภอเมือง
สันงานไหนเนาะ
เอาไปให้
เยี่ยมชมเกินตัว รถหน้าตาร่วมน้องพอดีบ่
โอ้ดินแดนลาวจังไม่งามเป็นตา ปานธรณีสวรรค์ เทิงเบิ่งมองไปไป สวรรค์เมืองลาว
นี่ได้ไทยนะครับ ด้วยความยินดี นี่ได้เป็นส่วนหนึ่ง ของงานระดับจังหวัด งานไหม จังหวัดขอนแก่นเฮา นะขอบคุณขอบคุณเด้อพี่น้องนะ พักผ่อนเด้อ คะแนนนักรำเฮาก็ได้ เออไปกัน
อย่างนี้อยากมีไม่คอเคลียร์อยากจะเป็นไม้เดียไปไหนไปด้วยจะพาขึ้นทางและขึ้นเขาลงห้วยจะยอมไปด้วยก็ไม่ยอมตัวเดียวลา
นะครับ อาเรียนเส้นหนาเด้อเด้อ เออ นะ แม่นสิน้อยนะก็มาด้วยน้ำใจเด้อ เออซอยกันซอยกัน เอาวันนี้วันที่เจ็ดนะครับ
อยากมี
แล้ววันที่เก้านะครับ
ไปสักคน
มอบให้เป็นกำลังใจคณะ นางรำเทศบาลตำบลพระยืนมิ่งมงคล
เลยด้วยและหล่อด้วยหุ่นดี
นะครับ วันนี้เป็นของ
เสียดายเสียดายเต็มที่แม้แต่เมียไม่มี
ตำบลพระยืนนะครับเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ
ก็จะถือสา
นะครับในนามของท่านกำนันตำบลพระยืน ท่านไพบูลย์เทระนันท์นะครับเป็นมอบให้นะครับเป็นของกำลังใจเด้อ นะครับ วันนี้ก็ถือว่าขอบคุณขอบคุณคณะนางรำหลาย อยู่กันไปจนว่าแปดสี่ห้าทุ่มละ เออวันนี้ไปใส่ดอกปะเนี่ย มีอย่างเรากินกันอยู่นี่ละ นะครับเออ ว่าเป็นหยังนะครับ